สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้อากาศร้อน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 มากมายนะคะ มีที่ไหนบ้างคะที่อากาศไม่ร้อน ช่วงนี้ก็อดทนกันหน่อยนะคะ กับอากาศร้อนๆ เพราะว่าเทศกาลสงกรานต์กำลังจะใกล้เข้ามา เดี๋ยวเราก็จะได้เล่นน้ำกันชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำสบายใจแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนจะถึงสงกรานต์นะคะเพื่อนๆ พี่ภาขอมาเล่นฟองสบู่ก่อนนะคะ เล่นอยู่คนเดียวนะคะเพื่อนๆ ไม่มีคนมาเล่นด้วย มีเพื่อนๆคนไหนสนใจจะมาเล่นฟองสบู่กับพี่ภาไหมคะ สงกรานต์ก็คงไม่ได้ไปเล่นสงกรานต์นะคะ ก็ขอเล่นฟองสบู่คนเดียวนี่แหละค่ะ เล่นสมมติว่าเป็นสงกรานต์ก็แล้วกันนะคะเพื่อนๆ นั่งเล่นฟองสบู่ดูน้ำทะเลไปก็คลายร้อนได้นะคะเพื่อนๆ อากาศร้อนช่วงนี้นะคะ ทำไปอยู่ที่ไหนก็แบบว่าร้อนมากๆ เราก็ต้องหากิจกรรมอะไรเย็นๆเล่นนะคะ นี่คงจะเป็นที่มาของเทศกาลสงกรานต์นะคะ ที่เราจะได้มาเล่นน้ำสงกรานต์กันแบบว่าให้ชุ่มฉ่ำหัวใจ ตอนนี้พี่ภาก็เพลิดเพลินกับการเล่นฟองสบู่มากเลยนะคะ เพลิดเพลินนี่แหละค่ะ entertain ไปแล้วค่ะ <laughs> สมมุติว่าตัวเองเป็นเด็กอีกครั้งนะคะ ตอนนี้อากาศข้างนอกก็ร้อนมากเลยนะคะเพื่อนๆ ไปเล่นน้ำทะเลตอนนี้ก็คงจะไม่ไหวนะคะ พี่ภาก็เลยมาเล่นน้ำในอ่างแล้วก็เล่นฟองสบู่นะคะ ไปเล่นไปแล้วค่ะนอนแช่อ่างไปเล่นฟองสบู่ไปดูน้ำทะเล ฟังเสียงคลื่นก็สดชื่นนะคะ ผ่อนคลายนะคะ อากาศร้อนแช่น้ำเย็นๆก็ผ่อนคลายนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะคะ ให้แดดร่มลมตกนะคะ พี่ภาก็จะไปเล่นน้ำทะเล เดินเล่นริมชายหาดนะคะ ปกติเวลาไปทะเลพี่ภาก็จะไม่ค่อยเล่นน้ำทะเลเท่าไหร่นะคะ ปกติก็แค่ไปนั่งดูชมวิวเฉยๆ แต่มีที่นี่นะคะ มีที่นี่ที่พี่ภาลงเล่นน้ำทะเล เพราะมันเงียบสงบมากเลยค่ะ เพื่อนๆเงียบสงบ เหมือนเราไม่ได้อยู่ที่เกาะนะคะ แต่บรรยากาศเหมือนเราอยู่เกาะเลยนะคะ เหมือนเราอยู่เกาะส่วนตัวเนี่ย พี่ภาชอบตรงนี้แล้วค่ะ ก็เลยลงไปเล่นน้ำทะเลได้สัมผัสบรรยากาศนะคะ สัมผัสบรรยากาศสดชื่นสดชื่นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ